เอาอะไรมาเนี่ย
เหรียญ
เหรียญกระปุกออมสินใช่ไหมเราจะมาทำอะไรกับกระปุกออมสินของเรา
จะเอาไปแลกเซเว่น
เอาอะไรไปแลกเซเว่นลูก
เอาเงินไปแลกเซเว่นเขา
อ๋อเขาต้องให้เลือกอ่ะเรามาเทเงินออกจากกระปุกออมสินก่อน
แม่
เอาตัวไหนก่อน
เอาสีฟ้าก่อน
สีฟ้าก่อนนี่เงินมันมาจากไหนเนี่ยลูก
เรียน
ไปไหนไปไหน
เอา ซื้อของกินเขาก็เลยให้มา
ตังทอนใช่ไหม
ไอ้
มันหนักอันนี้หนักมาเดี๋ยว แม่จะแย่ก้นก็ นี่
แด
โอ้โห ไม่ไรไม่ไร
โอ้ฟาดเลยไม่เป็นไรหก
แด
โอ้
อันนี้ช่วยกันใส่เวลาเงินทอนกลับมา
อุ้ย แม่ อันนี้จะเป็นสีฟ้า
น่า อันนี้กี่บาทคะ
ดูซิมีเลขอะไรบ้าง สีฟ้า
สีฟ้า
มีเลขอะไรบอกแม่ซิมีเลขอะไร ดูตรงนี้ดูตรงนี้มันเลขอะไร
ฮะ เป็นเลข0กับเลข5
เลข5กับเลข0
คือ
ก็คือแบงค์เลข5
50ค่ะ
50 บาท
50 เนี่ย
มีแบงค์สีเขียวด้วยดูซิมีเลขอะไรสีเขียว เดี๋ยวแม่จะได้บอก
เลข0กับเลข2
เลข2อยู่ข้างหน้าต้องบอกเลข2ก่อน
12
20
22
20
22
แบงค์20
22
มีเลข2กับเลข0คือ22ค่ะ
แบงค์20ค่ะ
หลอกลูกไง
บอกเลยเขาจำผิด
นี่ จำได้เปล่านี่คือเหรียญอะไร
คือ
คือเหรียญ10
เก่งจางหยอดตู้ใช่ไหม
ใช่
ชอบหยอดตู้
หมดอันนี้ก็หมดแล้วอันนี้
แม่ขอต่อไปชิก้า
แตกหมดเลยเราใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้เราจะตั้งชื่อชิก้านะคะชิก้าหุ่นยนต์
สติ๊กเกอร์คืออะไร
ชิก้าหุ่นยนต์
คืออะไรแล้ว
มันคือชิก้า
ใส่น้องจะลอง
ชิก้าแก้มแดง
อันนี้แม่ก็ถอดไม่ได้พ่อถอดไป
อ้าวหลุดแล้ว
พ่อเทไม่พ่อแกะให้แล้ว
ทำละต้องทำได้ต้องทำได้
อัดจนแน่นเลย
มาแม่ลองแม่ลอง
ต้อง
โอ้มีสีแดงด้วย
โอเคสีแดง
อันนี้ แม่อันนี้ใครให้มา
สีแดงนี่ กี่บาทจ้างปัน
ฮะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะนี่ค่ะ
มีเลขอะไร
สองกับ
0กับ0
2 กับ
สองกับ
0
2 0กับ1 2
2 กับ 0ต้องอ่านตัวหน้าก่อนอ่ะใส่ทีนี้มาดูซิมีแบงค์สีอะไรอันนี้สีอะไรเนี่ย
สองกับ
สีแดงกับสีฟ้ากับสีเขียว
แบงค์
สีแดงงั้นกี่บาท
ฮะ
มีเลขซิมีเลขอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อน ไม่เอา ไม่ใช่
เลข
ฮะ
นี่ดูนี่เลขอะไรเลขนี้
1กับ0 0เท่ากับ
100 บาท
1 ลอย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 
อ่ะเราแยกแบงค์ออกเพราะว่าแบงค์นี้ไม่ต้อง
แม่หนูไม่ต้อง
หนูทำเอง
เหมือนกับคนขโมยเลย
ใครจะขโมย
เหมือนโจรอะ
อืมโอ้เต็มตะกร้าเลย
โจรขโมยเหรียญ
เขาห้ามขโมยนะเพราะว่าใครขโมยแล้ว
ดูสิ
โดนถูกจับ
ไม่ดีไม่น่ารักถูกจับ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนใส่ไว้
แม่ อันนี้หนูถือได้ปะ
เดี๋ยวค่อยถือเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนับเหรียญกัน นะคะอ่ะ
กี่บาท
นี่ดูตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้เล็กๆ1 กับ 0อันนี้เรียกว่า10 บาท
10 บาท
ใส่ชามนี้ไว้ก่อน10 บาทนะต่อไป ในเราเหรียญ5เหรียญ5ที่มีเลข5
15
เลข5ค่ะ
หาย
15
เลข 5 บาทใส่ไว้1ชามต่อไปเลข 1อันนี้เลขเสียงสตางค์เดี๋ยวเราไว้ในตะกร้าเอาเหรียญ1
ห้าบาท ห้าบาท
บาทที่มีเลข1ไทย บาททีนี้เราจะเอาเพื่อนๆเขาใส่ถ้าเจอเหรียญนี้เราก็ใส่10 บาทไหน5 บาทใส่แยกเลยแล้วแม่ให้แม่ช่วยแยกเปล่า
ไม่ต้องค่ะแม่
หนูทำเซเว่นบอกว่าให้นับไปเลยถุงละ100 บาทนะคะ
โอ้
แต่ตอนนี้เรายังไม่นับเราจะแยกก่อน
โห100,100
100 บาท
มา
ว้าวโอ้มันปานยอดตู้เกมได้เยอะเลยเนี่ย
เหมือนกันไหม เราวันนี้เราไม่หยอดตู้ค่ะว่าเราจะไปแลกเซเว่นไว้ เอาเป็นแบงก์กลับมา
ไม่ใช่ค่ะเด็กเพื่อนๆเขาบอกว่าหยอดตู้ปลาก็เลยมีเหรียญเยอะๆ
ที่มันปานไปหยอดอาหารปลาใช่ไหม
ว้าว เหรียญของเราเยอะมากเลยนี่
ว้าว
ดูในถ้วยแต่ละอันแต่ละอัน
โอ้อันนี้เหรียญอะไรเนี่ย
ฮะ
เหรียญอะไรดูสิลูกบอกพ่อสิ
เหรียญ
เหรียญ5แต่ของปันเหรียญ 10
อันนี้ เหรียญ 10อันนี้
เหรียญเหรียญ1 บาท
1 บาท1 บาททำไมน้อยสุดได้มีแค่เหรียญเดียว
ยังไม่ได้เอาเพื่อนมาใส่
ของปันน่ะเยอะที่สุดกว่าแม่
ว้า ตอนนี้เราแยกเหรียญได้กี่ชามแล้วคะ
สองค่ะ
ชามไหนเยอะที่สุด ของใครเอ่ยของปานอันนี้ของแม่เดี๋ยวเรามานับใส่ถุงกัน
ของปา
เราจะทำที่ชามของปันปันก่อน
เริ่มได้
นับให้ได้10เหรียญวาง นับวาง10เหรียญแล้วเดี๋ยวใส่ถุง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เหรียญ10เหรียญก็จะเป็น100บาทใส่ถุงได้ ตอนนี้เราเป็นเหรียญบาทใช่ไหมคะลูก ไหนนับดูซิที่แม่วางไว้ให้ครบ10กองไหม
ค่ะ 10 กองค่ะ
ไหนนับให้ฟังหน่อย เผื่อแม่พลาด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ถ้าครบ10กองเราก็จะครบ100บาท เราก็ทำการใส่ถุงเลย คราวนี้เราใส่ถุงเสร็จหรือยังคะ
ใส่ถุงเสร็จแล้วค่ะ
เราก็จะมาทำการนับว่าเราได้ทั้งหมดกี่ถุงกัน เริ่มเลยค่ะ
1 2 3 4 4 5 28 29
30
20 31
ได้ทั้งหมด31ห่อใช่ไหมคะ 31 ถุงนะคะ
ใช่ค่ะ
ถุงละ100บาท31ถุงก็จะเป็นเงินทั้งหมด 3,100 บาท นะ 3,100 บาทนะคะ เราจะนำไปแลกเป็นแบงค์ใช่ไหม
ใช่ เอาไปให้แม่ค้า
ไปให้เซเว่นแลกเราเอาเงินเป็นแบงค์กลับมาใช้ใช่ไหมคะ
เซเว่น
เราก็จะเอาเงินแบ่งไปเก็บที่ไหนคะ ฝากธนาอะไร
ค่ะ
ฝากธนาคาร แล้วก็
แล้วถ้าเราได้เงินเยอะๆเราก็ได้ฮักกี้
อ๋อ เราก็จะไปซื้อฮักกี้วังกี้แล้วเราก็เก็บอันนี้เป็นเงินออมไว้
ของเรา
นะคะ บอกเพื่อนๆค่ะ ว่าเพื่อนๆก็สามารถออมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ออมได้นะวันนี้ปันปัน
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆดูอยู่
สวัสดีค่ะ
นะคะ บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย